สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ
มาถึง บ้านช่างทอกำลังทอกันอยู่ใต้ถุนบ้านเลยนะครับ มีกี่อยู่สองหลัง โอ้ยนี่กำลัง ทออะไรอยู่ครับ
ลายกุหลาบพันปี
ลายกุหลาบพันปีโอ้โห
ค่ะ
ชื่อลายมัน เท่ขนาดนั้นนะทีนี้เวลาทอนี่ต้องทำยังไงครับแล้วมันต่างจากทอผ้าทั่วไปยังไงไหม
เนี่ยฮะ ค่ะ ทอผ้าพื้นมันไม่มีตะกอนะฮะ
อ่ามันจะมีแค่ตัว
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้
ตัวเดียว
สองสองชิ้นนี่นะครับ
สองห้า
คือถ้าเป็นผ้าพื้นทั่วไปมันก็แค่ยกสลับกันไปมาเส้นหนึ่งเส้นสองเส้นหนึ่งเส้นสองอย่างนั้นแต่ว่าถ้าเป็นจะยกดอกตะกอนี่จะช่วย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตะกอถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเกิดลวดลายผ้าไหมยกดอกลำพูนเลยแหละครับ ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์ที่พาดลงบนไหมเส้นยืน ตามที่กำหนดไว้ตอนที่คัดลายดอกก่อนเริ่มการทอนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นขั้นตอนแรกๆในการที่จะทำผ้าไหมยกดอกลำพูนนะครับซึ่งต้องอาศัยความ ตั้งใจมากแล้วก็ละเอียดมากนะครับอธิบายให้เข้าใจนะครับที่เราเห็นอยู่เยอะๆนั่นคือเส้นยืนนะครับซึ่งถ้าเป็นผ้าไหมยกดอกก็จะมีประมาณ สองพัน เส้นนะครับเยอะมาก ซึ่งก่อนที่จะทอได้ก็ต้องมาคัดลายดอกก่อนให้เกิดเป็นลวดลายต่างๆอย่างที่เห็นในกระดาษนี่ก็เป็น ลวดลายที่ เขียนมาให้เข้าใจก่อนว่าตรงจุดไหนจะเป็นลายดอกไหนนะครับพอได้ลายแบบนี้ที่ออกแบบมาในกระดาษเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องมานั่งค่อยๆ นับเส้นยืนทีละเส้นนะครับตามลวดลายที่ได้ออกแบบไว้หนึ่งจุดก็คือจุดที่จะต้องยกขึ้นมาเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายนะครับซึ่งแบบพลาดไม่ได้นะครับถ้าพลาดนี่ก็เป็น จะทำให้การทอนี้ออกมาไม่ได้ตามลวดลายที่ได้ออกแบบไว้
ซึ่งคุณแม่มาลีบอกนะครับว่าการคัดลายนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ใช้เวลามากครับ บางลายที่มีความละเอียดมากๆ ใช้ตะกอเยอะๆนะครับ ก็จะกินเวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เดือนเลยละครับ กว่าจะเสร็จ ซึ่งก็ทำให้ราคาของผ้านั้นสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนวิธีการทอให้เกิดลวดลายนั้นนะครับ ช่างทอก็จะยกตะกอขึ้น แล้วก็พุ่งกระสวยผ่านครับ เส้นไหมที่ถูกยกขึ้นด้วยตะกอนั้นก็จะเกิดความนูนขึ้นมา เกิดเป็นลวดลายตามที่ต้องการนั่นเองแหละครับ ได้รู้จักกับผ้าไหมยกดอกลำพูน แล้วก็ภูมิปัญญาอันเก่าแก่ ที่สำคัญนั้นก็ได้เห็นว่ากว่าจะได้ผ้ามาสักผืนหนึ่งก็มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนนะครับ แต่ว่าการทอผ้าที่ว่ายากแล้วนะครับ ต้องมาดูการตรวจสอบคุณภาพกันบ้างครับ ว่าเขาจะต้องทำยังไง จะตรวจกันละเอียดสักแค่ไหนครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาตรวจผ้านะ
อ่านี่ตามคณะกรรมการเข้ามาในบ้านนะครับก็เป็น บ้านที่ ยกได้ทุนสูงข้างล่างมีกี่อยู่นะครับแล้วก็เข้ามาถึงก็ทักทายกันและคณะกรรมการก็ <laughs> ตอนนี้เริ่มในการที่จะทำงานเลยนะครับ ท่านประหลัดครับนี่ตามมาดูการทำงานของคณะกรรมการมากันหลายท่านเลยจริงๆนะมีสักกี่ท่านแล้วต้องทำอะไรกันบ้างครับ
จริงๆกรรมการตรวจสอบภายในของเราเนี่ยนะคะควบคุมภายในของเราเนี่ยเราตั้งขึ้นตามหลักสามฝ่าย
ครับ ครับ
นะคะฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ของอบจแล้วก็อีกฝ่ายก็จะเป็นเรื่องของผู้ผู้ทรงคุณวุฒิด้านผ้าทอนะคะ
อืมครับครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการที่เลือกเข้ามาเพื่อจะมาเป็นตัวแทนในการตรวจสอบผ้านะคะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ที่ต้องตั้งสามฝ่ายมีหลายฝ่ายเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าความเชี่ยวชาญเราต่างกันนะคะ
อืมอืมอืม
ดังนั้น การตรวจผ้าเนี่ยมันจะตรวจในหลายๆด้านนะคะตามหลักเกณฑ์ที่เราไปยื่นไว้กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาได้รับเชิญเข้ามาเป็นกรรมการเนี่ยจึงมีความชำนาญเฉพาะด้าน
ในการตรวจสอบคุณภาพนั้นนะครับ จะมีการตรวจปีละ สาม ครั้ง โดยในแต่ละครั้งนั้นจะแบ่งการตรวจออกเป็น สาม ส่วนก็คือ หนึ่ง การตรวจวัสดุอุปกรณ์การผลิต สอง ตรวจคุณภาพของผ้า และ สาม ตรวจตารางปฏิบัติงานและประเมินผลการตรวจสอบย้อนกลับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละส่วนนั้นเขาตรวจกันยังไงครับ
การทอก็คือตัวกี่ทอผ้าเนี่ยแหละครับตั้งแต่เรื่องโครงสร้างของกี่นะครับความเรียบร้อยเหมาะสมในการผลิตในการทอกี่พื้นเมืองเนี่ยที่ชาวบ้านทอกันอยู่โดยทั่วไปเนี่ยมันก็สามารถทอผ้าได้
ครับผม ฮะ ครับ ครับ ครับ
แต่ถ้าจะเป็นผ้าไหมยกดอกที่ได้การรับรองติดตรา
อืม ครับ
จี ไอเนี่ย
ครับครับ
ความเป๊ะหรือคุณภาพของผ้ามันต้องสูงกว่านั้น
ต้องมาตั้งแต่เรื่องอุปกรณ์เลยโอเคงั้นต้องดูอะไรบ้างครับอาจารย์ไหนขอแอบดูตอนตรวจดูหน่อย
ใช่ใช่ครับ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ได้นะครับตัวอย่างแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างกี่คือมันต้องเท่ากันทั้งหมด
ครับ ครับ
นี่ถึงขั้นต้องมีการวัดขนาดและก็ความสมดุลของกี่ทอผ้ากันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อให้การทอผ้าในแต่ละผืนนั้นจะได้ขนาดและก็รูปทรงที่สมดุลตามไปด้วยครับ ดังนั้นจึงต้องมีการวัด วัดแล้วก็วัดครับ ซึ่งหากไม่ได้ตามขนาดที่ได้ตั้งมาตรฐานเอาไว้นะครับ ก็จะมีการปรับขนาดของกี่ให้กลับมาเหมาะสมด้วยครับ
เป็นไงครับอาจารย์
ตรงนี้ไม่ได้คลาดเคลื่อนไปประมาณจุดห้าเซนแล้วก็ขยับเราวัดใหม่ได้นะครับถ้าตรงนี้ตำแหน่งนี้ได้เราก็จะ
อ๋อ ขยับมาอยู่ตรงนี้แทน
บอกบอกช่างทอว่าให้ขยับมา
นอกจากนั้นนะครับก็ต้องดูเรื่องของความสะอาดบริเวณที่ทอ ไม่ควรที่จะมีสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นไก่นกในบริเวณบ้าน เพื่อป้องกันมูลสัตว์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วนการตรวจสอบในส่วนที่สองนะครับก็คือการตรวจคุณภาพของเนื้อผ้า มาดูกันนะครับว่าเขาจะตรวจกันอย่างไรต้องละเอียดสักแค่ไหนครับ
โหนี่ผมเห็นมีแบบเป็นเอกสารมาเลยครับอาจารย์ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะครับ
ได้ได้
เห็นแบบมันเป็นข้อๆเต็มไปหมดเลยนะครับส่วนนี้ดูเรื่องของ ผ้ายกดอก ต้องไม่มีเส้นไหมหรือดิ้นที่พุ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คือเอกสารที่จะได้ตรวจเช็คทีละข้อทีละข้อไปเลย
เอกสาร
อันนี้นะครับการตรวจดูพวกลวดลายของ ลายผ้านะครับด้วยความที่ตัวดอกบางลายนี่ก็จะเล็กละเอียดถี่ยิบเลยนะครับบางทีใช้สายตาอย่างเดียวก็อาจจะ ไม่แน่ใจมองไม่เห็นต้องใช้ นี่ตัวแว่นขยายส่องดูเลยนะครับถึงจะเจอความผิดพลาด
นอกจากลวดลายแล้วนะครับ ก็ยังต้องดูความละเอียดของเนื้อผ้า วัดขนาดผ้าทอทั้งผืน รวมไปถึงขนาดของเชิงผ้าด้วยครับ ว่าได้ขนาดตามที่ได้กำหนดไว้หรือเปล่า
ต้องมีความความยาวไม่เกิน
ความยาว
สี่สิบห้า
ไม่เกิน สี่สิบห้าเซนติเมตร
ค่ะถ้าเกินไม่ได้เกินมันมันมันจะไม่สวยมันจะยกขึ้นมา
อ้าวเหรอครับไม่ใช่แบบยิ่งเยอะยิ่งดีลายเยอะอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่สวย
ตรวจสอบหารอยเปื้อนแล้วก็ความสะอาดของผ้านะครับ แล้วก็เช็คสีของผ้านะครับว่าตกหรือเปล่า โดยการนำสำลีชุบน้ำแล้วก็ปาดไปที่ผ้าครับ หากว่าที่สำลีมีสีติดมาแล้วก็ถือว่าไม่ผ่านครับ และที่สำคัญที่สุดอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือการตรวจสอบว่าผ้าไหมที่ใช้นั้นเป็นไหมแท้หรือว่าไหมเทียมครับ ซึ่งก็ต้องตรวจสอบกันด้วยวิธีนี้ครับ
อ๋อ
ก็หายไปเลยเห็นไหมคะ
อันนี้คือเผาปุ๊บก็หายไปเลยใช่ไหมครับ
มันไม่มีเลย
อ๋อ กลายเป็นเหมือนเถ้า
ใช่เป็นขี้เถ้าไปเลยค่ะนี่คือไหมไหมจริงถ้าไหมเทียมปุ๊บมันก็จะหดตัวลง
ละเอียดไปเลย
แล้วมันก็จะเป็นก้อนเหนียวๆ
อืม อ่า อ่า
ค่ะ
กว่าจะตรวจผ้าไหมเสร็จในแต่ละผืนนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ไม่ใช่แค่ดูผ่านๆแล้วก็จากไปนะครับ แต่ว่าต้องลงลึกนะครับ แล้วก็ดูกันให้ละเอียดตามที่ได้กำหนดไว้ในคู่มือการตรวจสอบภายใน เพื่อให้ได้ผ้าไหมยกดอกลำพูนที่ดี แล้วก็มีคุณภาพสูงเท่านั้น แต่ว่าการตรวจสอบนี่ยังนะครับ ยังไม่หมด เดี๋ยวมาถึงการตรวจสอบในส่วนที่สาม ซึ่งถือว่าเป็นส่วนสุดท้ายที่โต๊ะนี้แหละครับ
อ๋อ นี่ก็คือที่ตรวจผ้าต่างๆนานา
ค่ะ
แล้วมีอะไรครับที่ต้องดูครับ
ก็คือเป็นเอกสารสำหรับคณะกรรมการที่จะใช้เช็คว่าผ้าผืนนี้ที่ส่งมาเนี่ยมีการผลิตการบันทึกอะไรตรวจสอบถูกต้องไหม
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ มันช่วยในการทำงานของเขาด้วยว่ามาตรฐานการผลิตของเขาเนี่ยจะต้องได้อย่างนี้
อ๋อ
เพราะว่าการพลิกไหมไม่ครบทุกนาที หรือว่าการเว้นระยะไปไม่พอเนี่ยมันทำให้คุณภาพการย้อมสีไหมกับฟอกสีไหมเนี่ยไม่ดีนะคะ
อืมอืม
ไม่ได้มาตรฐาน
ในเอกสารที่ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ทอนั้นจะต้องทำการบ้านส่งเจ้าหน้าที่ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลส่วนตัวของผู้ทอ ลายดอก ขั้นตอนการปฏิบัติงานอย่างละเอียดเลยนะครับ ทั้งการฟอก การย้อม แล้วก็ระบุแหล่งที่มาของเส้นไหม ซึ่งก็จะต้องซื้อมาจากโรงงานที่ได้รับการยอมรับเท่านั้น เพื่อจะอ้างอิงสีที่ใช้ในการทอเส้นพุ่งและเส้นยืนให้ถูกต้องครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาสรุปผลการตรวจคุณภาพที่ได้ตรวจไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าผ่านหรือเปล่าหากว่าผ่านทั้งหมดแล้ว เอกสารต่างๆเหล่านี้ผู้ประกอบการก็จะต้องจัดเก็บลงในระบบสารสนเทศ เพื่อจะยื่นขอ คิว อาร์ Code ต่อไปนะครับ เพื่อนำมาติดที่ผืนผ้า เพื่อให้ลูกค้านั้นสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้นั่นเองล่ะครับ
อ่า ตอนนี้นะครับก็ตัวสัญลักษณ์ คิว อาร์ Code ที่ติดอยู่ที่ตัวผ้าไหม เดี๋ยวจะลองใช้แอปพลิเคชันดูว่าจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง ก็จะบอกว่า เริ่มทอวันที่ แปด มกราคม ห้าเก้า ใช้เวลาทอทั้งสิ้น ยี่สิบห้า วัน โอ้โห มีบอกผู้ทอด้วยนะครับ คือคุณ
ใช่
นี่ นี่คือช่างทอของเรา คุณชริน
ค่ะ
อ๋อ บอกชื่อลายด้วย ลายสร้อยระยะ
ค่ะ
ตัวอย่างผ้า ว่าเช็คว่าไม่ใช่แบบป้ายปลอมมาแอบแปะไว้นี่ตรงกันแน่นอนอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ มีชื่อของผู้ประกอบการ
ค่ะ อันนี้ก็คือตรวจสอบคุณภาพว่าเป็นของจริงนะ
ครับ
แล้วการผลิตก็ถูกทุกขบวนการขั้นตอนของการผลิตที่ดี
อืม
ได้รับมาตรฐาน จี ไอ
แม้ว่าจะมีขั้นตอนการตรวจสอบที่ละเอียดแล้วก็ดูจริงจังเข้มงวดมากนะครับแต่ว่าการที่ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพแล้วก็สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ก็จะทำให้ผู้บริโภคนั้นมั่นใจส่งผลให้ผู้บริโภคยินดีที่จะจ่ายเงินในราคาที่สูงขึ้นกว่าสินค้าทั่วไปครับซึ่งก็สร้างโอกาสในการเปิดตลาดในระดับสากลซึ่งผ้าไหมยกดอกลำพูนนั้นนะครับก็ได้ก้าวไปในระดับโลกแล้วจากการที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า จี ไอ ในประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปัจจุบันก็ยังมีผลิตภัณฑ์ จี ไอ ที่ได้จดทะเบียนในต่างประเทศอีกหลายผลิตภัณฑ์ หนึ่งในนั้นก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ศรีสะเกษครับซึ่งโด่งดังไปไกลถึงยุโรปซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันนะครับว่าการขึ้นทะเบียน จี ไอ ในต่างประเทศนั้นจะมีผลดีอย่างไรและการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ทั้งไทยและระดับสากลนั้นจะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนอย่างไรได้บ้างห้ามพลาดครับ